ขอกดหน่อยเดียว
Need a drop. Thank you.
เฮ้ยผมไม่ได้ trick ในอันนี้คลาสสิกใหม่มาในห้อง deathmatch เมื่อกี้เว้ยถ้ามันไกลกันไม่มากก็นี่เลย เนี่ย กระสุนตรงมากแต่ถ้าไกลหน่อยก็เคาะเหมือนเดิม
พร้อมแล้วบอก
พร้อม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 มาเร็วเด้เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาดิเอาดิ
แทบแตกแทบแตก
มันมืดมันมืด
โอ้โห หัวกูโอ้สแกนโอ้ยิงหมดยิงหมดยิงหมดหลังบอมสองตัวหลังบอมสองตัว หลังบอมซีทีหนึ่งตัวซีทีหนึ่งตัวซีทีหนึ่งตัวซ้ายมือซีทีหนึ่งตัวซ้ายมือ เฮ้ยข้างบน
Last player standing.
โอ้โห
หาไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห เดินสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางอะเด็
ดิ
เชื่อมเชื่อม อุ้ยหัวกระแตก
Our spike's down.
Spike down mid.
110อ่ะ78 78เฮียอะไร110
เข้าไปกูไม่เจาะเชื่อมรังแตกเลย
<laughs> แล้วกูเป็น duelist กูต้องเข้า site เพื่อนไงกูไป Stinger แล้วกูแวนเลย <laughs> เอาปืนอะไรพี่เอาปืนอะไรพี่เอาปืนอะไรขอมาขอมา เอ้ยเราเก็บจากกูเลยงั้นอ่ะ พี่มันต้องสีแดงจริงๆนะเว้ยสีขาวนี่ไม่โดน โอ้ย
You're done. My ult ready.
Barrier deployed.
ฝากไปบอกเข้าที
Perfect.
เฮ้ยสแกน
Spike planted. Ultimate ready. Right here. Reloading.
เฮ้ยมันทีที
Reloading.
One enemy remaining.
แต่ยิงกู
โดนไปดิ
เหี้ยปืนหล่นไปซะ
เพียงน้อง ปืนดี
Hungry.
ตุ้ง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 
โคตรกากเลย
เอา
Over there.
ไอ้หมิ่นปืนรู้จักอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็เหมือนคลาสสิกอ่ะ
ไม่เหมือน
เหมือนเลย
ไอ้น้องมีติ
จะวันไหนยังไงเราจะอุ้ย เราจบกันแล้ว
นักกินแ
มีแทบมีแทบ
There.
กระแตกกระแตก
กูพีกกูพีก เอาเว้ยเอา
One enemy remaining.
ทีเอาไอ้นนท์เอาสู้มันสู้มันไหวไหวชิว
Planted.
อีโก้เอา tower โอ้ ขวาปะ เฮ้ยมันโดดปะ เออตาย
Cutting their
โดนไปดิ จะวันไหนยังไงเราจบกันแล้ว
โดนล็อกโดนล็อก สวย
อ้าวหวันเลิก
หลังตัวนึงหลังตัว
หวันเลิก หวันเลิก หวันเลิกมันไป mid มันไป mid อ่ะมันไป mid อ่ะ
One enemy remaining.
มันไป mid อ่ะเปิดกล้องนี้แชะดิแชะแชะแชะ
หลังหลัง
ไม่มีเลย
พูดอยู่ ก็หลัง
เฮ้ย140แล้ว140แล้ว140แล้วเฮ้ย
Okay, they're dead. Take what's useful.
เฮ้ยดับได้ดับได้
นี่มันต้องใจปืนพี่เหรอ
เฮ้ยตาย
ต้องยิงแถบไหนต้องยิงแถบไหน
ว้ายไม่ตายตายตาย save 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 โอ้ยเอา
Spike down A.
เอาดิเอาดิเอาดิไปปะล่ะ เฮ้ยแถบยังไม่ยิงเลยเฮีย ไอต้องยิงแถบดีไอเฮียช็อกดาด
มันยิงไปแล้วหมดแล้วต้องยิงไม่โดน
หลังมาหลังมา
แผนสะพานแผนสะพานแผนสะพาน
เฮ้ยไอ้นนท์
tower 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 A main tower A main ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
Last player standing.
เหี้ยแล้ววะ เฮ้ยแผนเปิดแผนเปิดชิวแผนเปิด เฮ้ยมันเข้ามาหมดแล้วไอ้เหี้ย
แล้ว
One enemy remaining.
พี่ เรามาสลับกันเปล่า เรามาสลับกันเปล่า แบท
Feeling sight.
อะไร
ไอ้สแกนไอ้ทีมคือ
หลบได้ไงเมื่อกี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้หรอกวะ
ไม่มีสโมกตรงนั้นเหรอ ไออ๋องเบดจัด
ไอ้บอกกูไม่ตายบอกปิด
พลิกปุ๊บหนึ่งตัวปึ๊บพลิกหนึ่งตัว
Last player standing. Spike down mid.
ยิงอย่างนี้เหรอวะเล่น Vandal ไหมพี่ผมว่า Vandal ดีกว่าวะ
เจ็บน้องเจ็บพี่
You're all more important than words on a breeze. Look out for each other.
พี่ขอ พี่เรามาสลับ ID กันไหมไม่เอาดีกว่าไปถึงว่าผมขอแค่ปืนนั้นใน ID ได้ปะ
ฟังตัดเสียงเหรอ
เชื่อมตัวหนึ่งเชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่งเชื่อม
Deploying drone.
There.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจบนะ
Reload.
ตาย
มีจริงด้วย
โอ้ยเฮ้ยเชื่อมฮะ เราลงมาข้างล่างปะวะ
ทีมันทีพี
ลงมุม
มันทีพี
Cutting their vision.
ฮะไปได้เลือดได้เลือดได้เลือด
คันจมูกไว้
Cutting their vision.
ตั้งแต่พัชเชอร์ไปหมอเนี่ย
อะไรนะ
ตั้งแต่เชิญนั้นไปหมอเนี่ยยังไม่เก็บผ้าเลย
เอ้าแล้วมึงไม่ไปเก็บอ่ะ
เอาไหนปะเอา
Standing. Spike down B.
เอ้ามีเอ้า
เอาไปตัวในบอมไอ้เหี้ยไม่อยู่ตรงไหนวะนี่เหรอ
ทีม
I find them. I kill them. Simple as that.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้คิดว่ามันจะโยกมาแล้วอ่ะจากวันไหนยังไงเราจบกันแล้วไปดิเหี้ยเราบีเราอย่างเก่งอ่ะฝากไปบอกเข้าที
หลังมอเพื่อน
Last player standing.
ฝนตกจริงด้วย
ไปดูดแมน
มาเอง
ไปปีเปล่าอ่ะนี่เลย
ไซเฟอร์กล้องเอยิงช็อตได้ไปเลยได้เปล่าชิงหนึ่งชิงอ่ะ
ขนาดเลยได้เปล่าเดี๋ยว
Feeling sight.
กูติดอะไรอ่ะ
เจอแต่สโมก
เฮ้ย
Last player standing.
เปิดมาช็อกได้เลยได้เปล่า
Spend foolishly. Just spend.
ได้
โอเค
อันนี้
เหี้ยตังค์หมดแล้ววะ ช็อกดาดหนึ่งชิงหนึ่งชิงหนึ่งชิง เออ เอาดิ โอ้ยสแกน
ตาย One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย
บอส
เอาสองตัวเหรอนึกว่าตัวเดียวไอ้เหี้ยไม่ได้เตรียมใจไว้หันเจอสองตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
Switching.
กูยิงมาตั้งนานกูยิงของกูมาตั้งนานกูพลาดช็อตเดียวกูโดนตาหน้าว่าแบบไอ้เหี้ยปืนกากดูดิ
ไอ้เสยเสยเสย
เลน่าคลาสสิกป่ะทุกคนว่าไงครับ
เหมือน
แคเอแคเอ
กล้องอยู่ไหนวะนิน
ไม่แล้วทำไมเลือด อ๋อ
ถอยออกไปพี่มา
เลือด เร็วจัง
เอา
โอเม
มิดมิดมิด
เดี๋ยวโค้ชถือ Sheriff ไม่
ไม่เป็นไรเว้ยกูถือ Sheriff เหมือนกัน
Spike planted.
โอเมน
เฮ้ยครบแล้ว
โอเมนข้างล่าง
อ๋อโอเค
มีสองคนบอสโอ้
มาดิ
มีแบบลูก
One of my cameras is broken.
ไอ้เหี้ยเอ้ยดูเหมือนจะเข้าแรงนะคิดว่า78ไอ้เหี้ยมัน44ไอ้เหี้ยกระทะลุกำแพง3เมตรเลยเหรอวะไอ้เหี้ยมึง44หาร3 1ไอ้เหี้ยมันแบบไม่เท่าไหร่วะ 12.9เหรอมันควรจะมันจุด9ได้ด้วยเหรอวะไม่ควรจะเป็นจุด9วะไม่กูคิดเลขผิดพี่เออมันควรจะเป็นเอ้ยทำไมเกาะเต็มอ่ะอ้าวนี่ไงพี่คลาสสิกเกาะเต็มว่าไงอุ้ยเอาไอ้ต้องอ่ะ
อุ้ยแล้วกูเดินยืนอยู่
โอ้ยมีสองตัว
โอ้ยเน็ตหลุด
ช่วยด้วยเชื่อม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 
อะไรอยู่
มึงกำลังถือมีด มันดูดเลือดไปแล้วอะโดนเท่าไหร่วะเลน่า80
Spike planted.
Cypher 78
Last player standing. Flawless.
ทุกเลยอ่ะ
พี่ชายคำซามิดา
คำซามิดา
คำซาเอ้าคำซามิดา
หาย
Thank you.
มือหายเอาจริงละเอาจริงละเอาจริงละทุกคน ผมผมไหล
จริงแล้วจริง
mid ผมย้ายมา mid ไงแล้วผมย้ายมา mid ทุกคน
B B B
เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย B เพียบเลย B เพียบเลย
อุ้ยโอเมน TP
เอาจริงละเอาจริงละเอาจริงละทุกคนสแปมได้ปะ
Shock dart.
สแปมได้ปะ
Cage triggered.
Back site back site
Spike down B.
Throwing net.
เอารอ window
Back site Reyna back site Reyna
ครบแล้วครบแล้ว
ไม่ดรอป
เอเลเลเล Reyna back site
ใจเย็นมันเว้ยกูให้กูให้
Last player standing.
อีสัตว์เอ้ยอุ้ยเอาให้เก่งมากเพื่อนเอ็นทีไม่อยากเล่น B อะ B บอลลุม
อ้าว
แค่เออว่ะ
<laughs>
ไอ้น้องเอไอ้น้องไอ้น้อง 10 โมงเช้าไปไหนฮะ10 โมงตรงมาแล้ว งงง
mid ไม่เขียเอาแล้ว
Inside.
หน้าปีนกล่อง
My turn.
ซ้ายมือตัวนึง
Last player standing.
ไม่นะ
ตายลบร้อย
เต็มบอมเลย
Insecto.
ไม่ยิงเลยนะ
อีกมีอีก
อุ้ย
Spike planted.
ทำอะไรลงไปอุ้ยกูทำอะไรลงไปเนี่ย
อุ้ย
หลังหลังซ้ายหลังซ้าย
คืออะไรวะ
ตัวนี้ลบเท่าไหร่
แฟนทอม0 0
กู drop shot ลงไปเลยว่ะ
เอาเลย
ฮึบ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยยิงเองยังตกใจเองเลยเฮียเฮียกูทำได้ไงวะไอ้เฮียคนยิงยังตกใจเลย
ไม่มีใครยิงเลย
มีเว้ย
mid mid smoke อะ
B Reyna B
เพื่อนนะ
smoke B
ย่า
รอ Omen
แตกแตก
เข้าแล้ว
mid ตัว
เฮีย
ใช่สวย
ข้างล่าง
เซนเซอร์ทริกโอ้โดนสองอันเลย
อุ้ย ด้วยด้วย
อีกตัวหนึ่ง mid ตัวหนึ่ง
ตาย
Spike planted.
โอ้ยังอยู่ข้างบนสู้มันใน site ตัวเดียว site ตัวเดียว site ตัวเดียวสู้มันสู้ มัน
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ mid ตัวท้ายอยู่ mid A main วิ่งมา A main ได้ A main A main เฮ้ยเฮ้ยหมาเด้มาดิ Sheriff ปังปัง
Their death demands our attention.
ทำไมเลยนะมันยิง Sheriff คมแรงเหมือนกันเลยวะ
ไม่นะ ไม่เหมือน
อ้าวมันไม่ยิงแรงนี่
ตาเดียวจะไม่ถูกนั้นในสมการครับ
เฮ้ยยิงไม่โดน80เลยน่ะ
เพื่อนกูกดแม็ก
อ๋อกูก็ไปตัวนึงแล้วไง
แล้วเพื่อนไม่อะไรเพื่อนสวย
Spike planted.
ตัวเดียว
ไซเฟอร์เมน
ย่า
Cypher main
One enemy remaining.
ไซเฟอร์เมนไซเฟอร์เมน
ย่าอีอี
ulti
Player standing.
เออมาดิ
ไหนเจอไหนเจอ
ตัวเขียวไม่ได้ปะ
ไม่เอาพี่
รู้สึกว่ามีชีวิตรอดได้นานที่สุด
mid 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 smoke สองลูก สแกน วันนี้ตายห่า
เดินแรงมาก
วันนี้ตายห่า
เดินแรงมากไอ้บอส
เชื่อม
Pathetic.
เก่งอะเพื่อน
วันนี้กูตายห่า
เพื่อน
วันนี้กูตายห่า
Chance.
อะไรไอ้ก็อตทูแล้วแม่งคุ้มละแค่อินสโมกนะ maybe have more
มีอีกนะ
เดี๋ยวบอกไม่มี
No peeking.
แต่ระวังนะ
อันตี้ไอ้อ๋อ
No escape.
One enemy remaining.
มาดิ จับ
Nothing there.
ข้างนอก
ในสโมกเปล่า
Blocking
ระวังในสโมก
นะ มาดิ
Dangerous.
เอาไม่เอา ยิงไม่โดน
ตุงดูสตุงตุงสตุงสตุง
ไม่เอา
Over there.
ตุงดูสตุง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 ตุงดูตุงตุงดูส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 ตุง
นี่เป็นที่อะไรกันนะ
เฮ้ย
บอกจริงว่ะ
Last player standing.
อ่ะมาครับ15
ยังไม่น่าโอเมนอ่ะ
Dropping smoke.
เฮ้ยไป B main ปะล่ะเรา peek B ได้นะตอนเนี้ยไม่มีขวัญใช่ไหมแปด
Cutting their vision.
Barrier deployed.
ยังอยู่ยังอยู่ขวามือขวามือขวามือโอเมน
Take flight.
Still in sight. You're done.
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มองไม่ถึงอ่ะ
หลังมาหลังมาหลังมา
เอ้ามือ
One enemy remaining.
Elbow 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 elbow
สวย
เชี่ยเอฟเฟกต์มันอลังการเกินอะหัวเถิกเลยไอ้เหี้ยใส่ไอ้เนี่ยใครวะนะ
เอ้าหัวเถิกเป็นใคร
กูเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงจะหมายถึงกูอีกแล้วใช่ไหม มึงนี่มัน
วานิพบพเนจรช่วยด้วย Sova mid Sova mid
นนท์นนท์นี่ไม่โดดไงนนท์
mid mid หน้ามึงเลยต้องหน้ามึงเลยหน้ามึงเลย
กูสแกนกูสแกน
หน้ามึงมีหน้ามึงมี
ทานแล้ว
มึงมันเดินมาหากู
สองตัวสองตัว
สองตัว heaven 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 elbow heaven elbow ตัวแค่นี้นะ
Spike planted.
ไม่ทัน
Stay down.
Heaven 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 กันไหนตัวละ
เล่นกับ elbow ป่ะเหมือนได้ยินเสียง elbow เลยอะ
เออใช่
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปเลยแต่เฮเว่น
One enemy remaining.
Not ready.
สแกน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 
Scanning ahead.
เออ
นายชู
มองไม่เห็นเป้าตัวเองเมื่อกี้
โอ้ย
ยาวนี่
จีจีได้ไป
ทำไมต้องทิ้งเราอย่างนี้วะ
My ult is ready.
ต้องอธิบาย
No radiant.
Defenders win.
Okay, that is done.
เกมนี้บอกได้ว่า Reyna diff ครับอุ้ยเราเจอพี่พาย
มานี่
เจอพี่พาย เจอพี่พายดีกว่า
จริงด้วย
แต่ผมไม่รู้ว่าผมปิดชื่อไว้อะพี่ขอโทษครับ
โอ้ไอ้บอสฟังดีจัด
เกมนี้บอกได้ว่า Reyna diff ครับพี่พายครับขอโทษครับ